คนละสีหมดเลยเหรอ
Yeah. The red. Oh my God. L the red. Down time. I want that one more.
โอ้ four color เลย โอ้ สวยเลย it's cool แล้วตัว body เนี่ยลูกสี purple ป่ะ
Yeah, Mama don't tanya, the then tired.
Change color ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ช่วย โอเคไหมโอเค
Okay.
change color สี purple ก่อน
Purple อยู่ไหน
หาสิลูก purple ที่หนูทำหรือว่า purple ที่
I didn't อันนี้
โอเค อ่ะส่วนนี้สีอะไรลูก
มาม่าทานยาว
เอาสีอะไรดีอ่ะไหนเซลอง color ให้แม่ดูสิว่าจะเอาสีอะไร
Yellow.
เอา yellow เหรอ
Yellow. มาม่าทานยาว
ว้าว สวยจังเลย